ป้องกันแชมป์ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
อ้าวเปิดกันยกหนึ่งว่าไง
ในพิกัดของคู่นี้ครับแชมป์ครับทางด้านนักชกชาวตุรกีครับ เออร์เดมครับจะเจอกับเฮอร์คิวลิสครับผู้ท้าชิงอันดับที่สาม
ดูรูปร่างเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยยาวกว่าเยอะ แต่ว่าจะต้านพลังบุกของแชมป์จากตุรกีได้หรือไม่ครับจับมาแล้วแม่ ถือว่าคู่นี้นี่ เป็นมวยที่ต้องบอกว่าคนละสไตล์เลยนะครับ เฮอร์คิวลิสก็หลังๆนี่ต่อยมวยสามยกมาตลอดก็น่าจะเข้าใจจังหวะการชกดีครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต่อยห้ายกครับแล้วมีคะแนนทุกยกเอาละครับแข้งซ้ายขึ้นบนก่อน
อืม พยายามเดินปิดโอกาสเกมบุกคู่กันเลยครับของทางด้านเออร์เดม ขยับอืมนี่ครับ ทางด้านเฮอร์คิวลิสก็ยังไม่ได้ ผลีผลามนักครับ ขยับครับ มาทำลายจังหวะไปก่อน
รูปเกมทั้งคู่ก็ยังดูกิ้งกิ้งก้างๆกันอยู่นะ
เออร์เดมสลับเท้าอู้เตะซ้ายสะบัดสูงครับนี่ครับยิ้มเขินๆเลยครับเฮอร์คิวลิสครับ
แต่จังหวะนี้เฮอร์คิวลิสยังไม่โดนนะครับไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
<laughs> เกือบไปเหมือนกันนะครับ
เฮอร์คิวลิสหลบอาเออร์เดมหลบได้นะ
เสี้ยววินาทีแห่ง การต่อสู้ครับจะประมาทไม่ได้เอาแล้วครับแม่
เอาออกมาจังหวะนี้
เออเดมนี่ต้องบอกว่า
เข้าดีนะครับ
เป็นมวยที่เครื่องร้อนเร็วนะครับ
เข้าเป้าดีเอาโดนอีกแล้วเฮอร์คิวลิสโดนอีกแล้ว
แล้วก็มีเขาเรียกว่าจุดเดือดต่ำ เจ็บไม่ได้ครับจะเอาคืนตลอดนี่ครับแม่เริ่มที่จะล้วงลำตัวแล้ว จุดเด่นของเขาคือหมัดหนักครับเจอวงในเหมือนกัน แน่นอนครับเฮอร์คิวลิสความคาดหวังในการเป็นแชมป์ราชดำเนินในรุ่นที่สองครับที่ห่างกันแบบหลายพิกัดเหลือเกินครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้า ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเลย
โอ้นี่ครับจังหวะฮุกขวาครับตีเข่าครับ แชมป์ราชดำเนินที่เฮอร์คิวลิสเสียไปนี่ก็เสียให้ต่างชาตินะครับเสียให้กับทางด้านนาดากะนะครับ ทุกวันนี้นาดากะยังหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสองอยู่เลยครับ
โอ้โห
เฮอร์คิวลิสมาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วครับ
เอาละครับแม่เดินบุกต่อเนื่องครับทางด้านเนอร์เดม ถือว่ามีความสำคัญทุกยกนะครับเด้งตีเข้าไป แต่ถือว่ายกนี้นี่ ยัง เรี่ยวแรงนี่ยังดีกันอยู่
เอาละ ดูรูปเกมแล้ว
เดินเข้าไปครับ
ช่วงกลางๆปลายๆดูเหมือนว่าเออเดมจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับเฮอร์คิวลิส
แหย่ซ้ายแม่ค้ำไว้ ดูวันนี้นี่รัดกุมเป็นพิเศษครับทางด้านเฮอร์คิวลิส เขตแดนอันตรายของเออร์เดมนี่โอ้โหสามยกครับแม่
เอายังไง
มีตัดลำตัวมาอีก้ครับเด้งตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง
โอ ปีนเลยเหรอ
แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรามีการเปิดเผยคะแนนและก็โชว์คะแนนทุกยกครับ
เออ
ฉะนั้นแล้ว มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนในแต่ละยกก็ได้ครับ แต่ที่แน่ๆยกนี้นี่เฮอร์คิวลิสออกมาตั้งรับเออดำถึงตัวครับแต่ก็หมัดเนี่ยยังไม่สามารถ ทำให้เฮอร์คิวลิสมีอาการได้ครับ
นี่ครับพยายามที่จะเกาะวงในกัน เออเดมนี่ก็ไม่ใช่เป็นมวยเข่านะครับ แล้วยกแรกนี่น่าจะตัดทอนกำลังของเฮอร์คิวลิสให้ได้มากที่สุด ก็เช่นกันครับเฮอร์คิวลิสก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ
เอายังไงครับจังหวะนี้วงใน
ว่าอยู่นอกไม่ดีครับเอาปักศอกไป ไล่แขนครับจังหวะ
เป็นทางเฮอร์คิวลิสนะ
ดันแม่หมดยกแรกครับ
คิดได้มีศอกดอกหนึ่ง
ถือว่ายังคง
แต่ไม่ได้เป็นดอกแรงอะไรนะ ผมว่า ยกนี้เออเดมน่าจะได้นะ เพราะว่าช่วงประมาณกลางยกนี่คือแบบโอ้โหออกอาวุธหมัดนะครับเข้าหน้านะเฮอร์คิวลิสหลายหมัดเลย นะครับ ช่วงปลายดูไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงในแลกตีกันไปคนละทีสองทีมีศอก ของเฮอร์คิวลิสที่ปากได้ทีนึงซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ก็เลยคิดว่ายกนี้นะครับ เออร์เดมกินแน่ๆในยกแรกนะครับกินแน่ๆนะ
คะแนนกันนิดหนึ่งครับในยกแรกออกมาแบบไหนครับ ตอนนี้เออร์ดัมเดินครับอ้าวครับนี่ครับคะแนนออกมาครับ
ไม่เอกฉันท์นะครับเป็นเฮอร์คิวลิสที่ออกนำไปก่อนสิบต่อเก้าครับ
คะแนนออกมาเป็นสองต่อหนึ่งเสียงนะครับเป็นเสียงแตกนะ
สองต่อหนึ่งเสียง
ไปทางเฮอร์คิวลิสนะครับ
เอาละครับยกนี้ ถือว่าไม่ต้องรอกันแล้วนะครับ เออร์เดมใส่หนักแล้ว แชมป์ก็ต้องอยากจะป้องกันให้นานที่สุดนะครับ
เอายังไง
แต่วันนี้นี่เฮอร์คิวลิส ถือว่าวางแผนมาดีครับ นี่ครับบล็อกแน่นเลยมือไม่มีตก เอาแล้วครับแม่นี่ฮะก้มไปต่อยนี่เจอแข้งทันทีครับ ไม่ง่ายแล้วนะครับแชมเปี้ยนชาวตุรกี
เอาครับจังหวะรวบไว้ก่อนครับวงในครับ ขยับวนออกมา เออเดมเดินครับเจอแข้งซ้ายครับเอาครับ ดักศอกจะสับศอกคืนไม่โดนครับเออเดมต่อยหมัดสับศอกครับของธนาเฮอร์คิวลิสดักเอาไว้
เอาจังหวะนี้ยังไงครับเอาแทงเข่านะ
ล็อกครับล็อกแล้วเด้งตีครับเป็นเออร์ดำที่ในเมื่อหนีไม่ออกมันก็ต้องสู้ในครับ
ก็ต้องมาแผนแบบนี้ครับทางด้านเฮอร์คิวลิส ทำให้ทางด้านแชมเปี้ยนเนี่ยอึดอัดมากที่สุดแล้วครับ ยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยความกดดันก็จะไปอยู่ทางด้านเออร์เดมครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นมวยที่ใจร้อนครับอย่างที่เรียนไป ต้องการที่จะเอาคืนทันทีครับถ้าโดนอาวุธไปแล้วนี่ครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว แม่วันนี้นี่ซ้ายหน้าครับ มาแบบ ไม่คาดคิดครับดีดได้อย่างรวดเร็ว แล้วดูวงในครับแม่ถือว่าเป็นอาชีพหลักของเฮอร์คิวลิสอยู่แล้ว นี่ครับปักเข่าเข้าไปอีก โอ้ถือว่าโยนความกดดันให้กับแชมเปี้ยนเลยนะครับเอาละครับแบบนี้
เอายังไงครับเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสยังไม่ออกจากมุมเลยนะ
ได้ดูมันๆแน่นอน
โอ้นี่คือแผนที่วางไว้เลยครับ
อ่ะออกมาแล้วนะ มีศอกขวาโยนมาแต่ไม่โดนนะ
ส่วนเออร์เดมก็ต้องไล่ต่อยให้ได้ครับจังหวะต่อยไม่โดนค้ำ คล่อมไปอีกครับจังหวะขวางครับยังไงดีครับยังทำอะไรไม่ได้ครับ วนมาเดินต่อครับ เออร์เดมเจอศอกของเฮอร์คิวลิสครับต่อยขึ้นไปหมัดซ้ายครับเสียบเข่าขึ้นมาครับของเฮอร์คิวลิส แล้วรวบแล้วตีครับแต่ด้านเออร์เดม
โอ้ถือว่าใช้พละกำลังกันเยอะเลยนะครับในช่วง ยกแรกลงไปถึงยกนี้เอาแล้วครับแม่แข้งซ้ายหน้ามาอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีช็อตเด็ดครับแบบนี้
โอ้ยโดนศอกเหมือนกันนะเฮอร์คิวลิสเมื่อกี้
ขยับบูต่อ แม่เฮอร์คิวลิสเจอกดดัน
เอายังไงเนี่ย
ยังไม่โดนนะครับอาวุธ ส่งไม่สวยไม่เป็นไรครับ
เฮอร์คิวลิสติดมุมอีกแล้วติดมุมอีกแล้วเอา
ยังไงก็ป้องกันตัวไปก่อน
อืม จังหวะถอยป้องกันตัวทรงแกไม่ดีจริงๆครับ แต่เออร์เดมก็พยายามเจาะหาช่องอยู่ครับโอ้โหแต่ดูครับมีศอกมีแข้งซ้ายออกมาสกัดตลอดครับต่อยหมัดชุดนี้
หมัดซ้ายขึ้นหน้าสวยนะเมื่อกี้นี้
ยังไงครับค้ำแล้วสับศอกไม่โดน บิดมาแล้วตีครับของของทางด้านเฮอร์คิวลิส
เอาละครับถือว่าลดความแม่นยำในอาวุธของเออร์เดมไปพอสมควรเลยนะครับนี่ครับ เฮอร์คิวลิสยกนี้นี่ยังไม่โดนจังๆเลย แล้วก็พยายามเอาตัวรอดแบบสุดฤทธิ์เหมือนกัน ก็ต้องมาแผนแบบนี้ครับเจอมวยหนักๆก็นี่ครับเน้นๆอาวุธเข้าไปเออร์เดมลุยต่อค้ำครับแม่ดูครับหมัดอันตรายนี่ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับเอาแล้วครับโอ้แบบนี้นี่ถือว่าแชมป์
ดูจากรูปเกมนะครับในยกสองเนี่ยเฮอร์คิวลิสนี่คือแบบ ถือว่าทนไม้ทนมือได้เอาเรื่องเลยนะ แต่ว่าดู ดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็นรองนิดนึงอ่ะเออเพราะว่าเข้ามุมบ่อยไง เออแต่ผมก็ไม่ทราบนะ เข้ามุมและรับเยอะไปหน่อยนะเฮอร์คิวลิสนะ ไม่ค่อยมีสวนสักเท่าไหร่สวนมาก็ไม่ค่อยโดนนะ นี่นะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ เตะซ้ายนะครับใส่เออร์เดมนะ เออร์เดมก็ตอดมานะครับสับศอกคืนมาเหมือนกันขวาจังหวะนี้
มีซึมเหมือนกันนะครับเฮอร์คิวลิส เอาละครับต้องบวกศอกมาบ้างครับแล้วดูเออร์เดมนี่มาทุกจังหวะ
เฮอร์คิวลิสอ้าวยังไงเนี่ย ดูเหมือนจะอ่อนๆลงไปนะ
แม่เจอศอกเข้าไปเนี่ยมีซึม โอ้เอาละครับ แบบนี้นี่ ต้องลุ้นกันหนักครับสำหรับรองเบอร์สามชาวไทย โดนเคาะลำตัวอีกแล้ว ดูเออร์เดมครับเดินเดินสุดกำลังเอาลำตัวขึ้นบน โอ้เฮอร์คิวลิสครับต้องโต้แบบนี้ครับแข้งซ้ายมา แม่ดูครับจับตาดูให้ดีครับยกนี้
เฮอร์คิวลิสก็พยายามจะใช้ความยาวของความยาวของอาวุธตัวเองนะ
เร่งครับ โอ้นี่ครับศอกมาแลกกับเข่า
โดยเฉพาะแข้งขวาแข้งซ้ายนะครับ
แยกก่อนครับ เอาครับแยกมายังเดินเหมือนเดิมครับไม่มีเกียร์ถอยอยู่แล้วครับเออเดมต่อยหมัด
ลูกเตะนะ แต่ว่าดูลักษณะแล้วน่าจะลำบากนะ
ต่อยหมัดสับศอก แล้วกอดเอาไว้ครับเฮอร์คิวลิส
อย่างน้อยเตะสักทีไหมถีบสักทีไหมเออ
กอดล็อกเอาไว้ก่อนครับโอ้โห ยกนี้นี่ถือว่ารับเยอะเหมือนกันครับทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ
เอาเฮอร์คิวลิสยังไง
ที่เห็นก็คือต่อยเยอะเหมือนกันนะครับเออร์เดม คำถามก็คือว่าเรี่ยวแรงครับ
โอ้ยจังหวะนี้ไม่ดีนะครับ
จะยังยืนระยะได้จนถึง ยกสุดท้ายหรือไม่ครับเพราะว่าเร่งเยอะครับเดินตลอด นี่ครับเอาเจอเข่าคืนไปอีก พยายามต่อยหมัดเนี่ยแต่ว่าหมัดเนี่ยดูเหมือนจะขาดความแม่นยำไปครับในไฟต์นี้ เอาละครับแม่เฮอร์คิวลิสถือว่ารอดพ้นในเรื่องของความกดดันไปได้พอสมควร ใกล้ๆจะหมดยกครับที่สามเออร์เดมยังลุยอยู่มีเตะขาเพิ่มเข้ามาด้วย
เอาครับเจาะยางครับเน้นไปเรื่อยครับ สับศอกออกมา ขยับต่อยครับต่อยครับ เอินเออเดมต่อยครับแล้วก็มีเข่าด้วยครับ ส่วนเฮอร์คิวลิสก่อนแล้วก็หักคอลงมาอย่างเดียวครับซ้ายครับนี่ครับ เตะเบิ้ลไปสองแข้งกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับเฮอร์คิวลิส
โดนเขาลอยสองชั้นเมื่อกี้
เออเดมบอกว่ามาสิ มาสิครับแล้วก็หมดยกก่อนครับ
โดนแค่เฉียวๆเท่านั้นนะ
โอ้โหเอาแล้วครับ
ผมว่า ยกนี้ทางเออร์เดมเนี่ยทำดีชัดเจนเลยนะ คือทางเฮอร์คิวลิสนี่คือเริ่มมีอาการหมดแล้วนะครับแล้วไปเล่น กระโดดเข่าลอยสองชั้นอะไรก็ไม่รู้ของพี่อะไรก็ไม่รู้ของน้องแกนะผมว่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับมันเป็นเหมือนเป็นแบบ บั่นทอนแรงตัวเองอ่ะเออ ผมว่ายกสี่น่าสนใจ นะ อาจจะมีนับแน่ๆเออคิริสมีสิทธิ์หมดหมดจริงๆนะ น่าจะหมดแรงอ่ะ เพราะขนาดยกสามนี่คือแบบมันเริ่มหมดแล้วอ่ะ ยกสี่ผมว่าไม่น่ารอดนะดูเราซูดูลักษณะของเฮอร์คิวลิสนะ อาจจะมีนับแต่ถึงน็อกหรือเปล่าไม่รู้ นะ
ดูที่ว่ามันจะบีบหัวใจกันขนาดไหนครับยกที่สาม
นี่ครับสามเสียงครับเป็นของแชมป์ครับตอนนี้คะแนนยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเก้านะครับเท่ากับว่าผู้ท้าชิงเนี่ยยังนำอยู่สองเสียงครับหนึ่งคะแนนสองเสียง เอาละครับแม่ก็ต้องลุยกันต่อครับลุ้นกันต่ออีกสองยกนะครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ เพราะว่าเออเดมนี่ก็ติดเครื่องได้รุนแรงเหลือเกินครับเดินทุกยก เน้นในเรื่องของลูกขยันเลยครับ ยกนี้นี่เฮอร์คิวลิสก็ต้องโต้ครับ นี่ครับเจออาวุธอีกแล้วครับเจอหมัดอีกแล้ว
เอาครับ เออเดมนี่เดินแน่ครับส่วนเฮอร์คิวลิสเตะซ้ายดักเอาไว้ครับเจอเจาะยางต้องหนีครับโอ้โหแต่จังหวะต่อยแล้วนี่ครับ
เอาเฮอร์คิวลิสยังไง
พยายามเรียกครับให้เฮอร์คิวลิสนี่เดินหน่อยครับ
นาทีแรกยังพอว่า
โอ้แกออกมาถอยเยอะครับต่อยหมัด
กลางยก
แล้วจังหวะล็อกกอดเอาไว้ครับของทางด้านเฮอร์คิวลิส
กลางยกจะยังไง จะหมดแรงไหม
แน่นอนแหละครับว่าแชมป์เนี่ยอยู่ในภาวะกดดันครับเพราะว่าการชกเนี่ยคือ
ผมว่ามีสิทธิ์หมดนะเฮอร์คิวลิสน่าจะมีสิทธิ์หมดแรงแล้ว อ้าวดูช้าลงไปแล้วเฮอร์คิวลิส
เน้นในเรื่องของปริมาณครับแล้วก็รีบเกินไปด้วยครับ
ได้แค่โดดยับโดดยับเท่านั้น
อาจจะกดดันมากครับเพราะว่าต้องการป้องกันแชมป์เอาละครับเริ่มที่จะมีหมัดตัดลำตัวมา
<laughs> โดดขยับเท่านั้น
โอ้ดูครับโดนศอกเข้าไปนี่ยังเดินต่อไม่ไม่โดนครับศอกนี้
ส่วนเออร์เดมนี่คือยังฟิตอยู่ เฮอร์คิวลิสดูอ่อนลงไปนะ
เฮอร์คิวลิสยังรอดพ้นอันตรายไปได้
แยกก่อนครับเดินต่อ เอเดมเจอแข้งซ้ายเฮอร์คิวลิสครับสกัดออกมาแต่หมัดครับเคาะ
โอ้ยโดนหมัดขวาครับเข้าเต็มคางเลยแล้วยังอยู่ยังอยู่
แต่ดูพลังหมัดก็ดูเบาลงไปครับอาวุธของทั้งคู่ครับเตะขวาขึ้นมาครับเฮอร์คิวลิส
เอา
โอ้เน้นโต้แบบเน้นๆนะครับ ด้านแชมป์ เริ่มที่จะ ต้องหาจังหวะตอบโต้ให้มากขึ้นแล้วครับ เด้งเขาไปอีก ถือว่าคนหนึ่งเนี่ยได้ในเรื่องของความชัดเจนครับอีกคนก็ได้ในเรื่องของความขยัน นี่ครับแข้งซ้ายหน้าเนี่ยยังขยับออกเรื่อยๆนะครับ โอ้นี่นี่เดมครับต้องบอกเลยว่า จังหวะต่อยครับดูจะผิดพลาดเอาแล้วครับแม่เดได้ศอกเหมือนเหมือนกัน ลุยต่อครับ วันนี้เฮอร์คิวลิสนี่ก็มาแบบ
ตอนนี้ดูจากสถานการณ์นะครับดูเหมือนว่าเฮอร์คิวลิสน่าจะอ่อนแล้วนะ
ทน ใช้ใช้ได้เลยนะครับเอาแข้งขวาไปทีนึง
น่าจะหมดแล้ว
โอ้แล้วยกนี้นี่ถือว่ากดดันมากครับคะแนนจะออกแบบไหน
ดูเคลื่อนไหวช้านะครับส่วนเออร์เดมนี่คือยังแบบ
เดินครับ จังหวะล็อกคอกดลงมาตีของเฮอร์คิวลิสครับ
คือยังแบบฟิตอยู่ยังไม่หมด
แกถอยครับ
เอาแล้วถอยอย่างเดียวแบบนี้ไม่ดีนะ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็เดินอย่างเดียวครับเอาครับ ขยับสับศอกครับต่อยหมัดครับ เออร์เดมผลักออกไปเฮอร์คิวลิส ผลักไม่ออกเตะซ้ายครับ เออร์เดมต่อยขวาก็คล่อมไปอีกครับ นี่ครับเจาะยางมาซ้ายคืนดึงหลบสวยครับเออร์เดม ขยับต่อเคาะซ้าย วนออกครับเตะซ้ายครับเอาครับดึงได้อีกทีหนึ่งสับศอกครับถึงตัวถึงตัวแล้วเจอตั้งกำแพงจากทางด้านเฮอร์คิวลิสครับ
ตอนนี้ดูจากลักษณะนะครับ
โอ้ก็เริ่มจะเห็นในเรื่องของความล้าของทางด้านแชมป์บ้างแล้วล่ะครับเอาละครับแม่ต่อยหมัดได้
เออเดมนี่คือยังมีแรงเหลือเหลือแต่เฮอร์คิวลิส คืนหมดนะหมดแล้วนะที่เหลือก็คือการยื้อเกม
นี่ครับเอาคืนด้วยซ้ายครับ ศอกไม่โดน
นะครับ
โอ้โหเอาละครับ
พยายามไม่ให้โดนอาวุธ
แบบนี้ครับโอเตะอีกหนึ่งดอกครับเฮอร์คิวลิส
แบบ โดนจุดสำคัญอะไรอย่างนี้นะ
แม่ก่อนจากครับในยกนี้
ก็นี่นะครับผมในยกที่สี่นะ ดูยังไงเออร์เดมก็ <laughs> ชัดเจนกว่านะครับ อาวุธเข้าเยอะนะ ส่วนทางเฮอร์คิวลิสก็ ก็ช่วงปลายยกสี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับหมดแรงแล้วนะ ถ้ายกที่ห้าฟื้นไม่ดี ฟื้นช้า ยังเป็นยกสี่อีกผมว่ามีนับแน่ๆนะ เฮอร์คิวลิสมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เลยนะ ต้องมาดูว่าเออร์เดมจะเอาไหม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือตอนนี้ดูยังไงเฮอร์คิวลิสก็หมดแล้วนะหมดจริงๆส่วนเออร์เดมเนี่ยดูไปแล้วเหมือนจะยังแบบมีเรี่ยวมีแรงอยู่อ่ะเออ ก็ลองดูกล้ามเนื้อของเออร์เดมสิโอ้โห ไปดูคะแนนกันหน่อย
มวยเวทีมวยราชดำเนินครับการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเออร์เดมครับ เดี๋ยวเรามาดูครับคะแนนยกที่สี่ครับออกมาแบบไหนครับแต่เฮอร์คิวลิสออกมาถอยครับ
ไปเฮอร์คิวลิสอีกแล้วเอ้า
โอ้สิบต่อเก้าครับเป็นของเฮอร์คิวลิสครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งคะแนนครับแล้วก็เป็นเฮอร์คิวลิสนำสามสิบเก้าต่อสามสิบเจ็ดเนี่ยสองคนนะครับ ถือว่ายกนี้เนี่ย เป็นยกที่เออร์เดมครับ ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งนับครับเพื่อที่จะเสมอในเสียงข้างมาก
เอา
อย่างน้อยเนี่ยก็ให้แชมป์เนี่ยยังอยู่กับเขานะครับแต่ว่า
เออร์เดม เออร์เดมอย่างน้อยขอเหมอหน่อย
ถ้าไม่มีนับเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าแชมป์เนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนเอวเลยครับเอาละครับ
คะแนนไปทางเฮอร์คิวลิสนะ
เดี๋ยวมาดูครับมาลุ้นกันว่าจะ ทำได้ดีขนาดไหนครับ
โอ้นี่ครับแกก็ยังเดินอยู่เหมือนเดิมครับ แต่เฮอร์คิวลิสนี่ก็พยายามที่จะป้องกันตัวอย่างเดียวครับ ตีครับกดลงมาตีเรื่อยๆครับของเซเลนเออร์เดมครับ โอ้แต่ไล่ไม่จนครับ ไล่ไม่จนแล้วหมัด ทำอะไรได้ไหมครับเออร์เดม เฮอร์คิวลิสนี่วนไปเรื่อยครับนี่ครับเคาะครับ ถอยมาดึงแล้วก็กอดเอาไว้ครับ คือจังหวะอาวุธนี่เออร์เดมทำอะไรไม่ได้จริงครับ
โอ้แล้วดูครับแม่ดูว่าเขาเองน่าจะกดดันแล้วก็เร่งตัวเองเกินไปแหละครับ ตั้งแต่ช่วงของยกสองยกสาม รวมไปถึงยกสี่เนี่ยอาจจะทำได้ดีขึ้นมาครับ แต่ว่าเนี่ยต่อยแล้วก็คือทำให้ทางด้านผู้ท้าชิงเนี่ยหยุดไม่ได้เอาแล้วครับแม่
เอายังไงจังหวะนี้ต่อยต่อเนื่องเลย
มีหมัด โดนเหมือนกันครับเฮอร์คิวลิส
เอาเฮอร์คิวลิสยังไงครับ
โดนหมัดเอาแล้วครับ
จับล็อกอ่า
แม่ หนึ่งนับนี่ยังไงแชมป์ก็อยู่ที่เขาแน่ครับเออร์เดมแชมป์ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ลุยต่อเอาแล้วครับต่อยตัดตัดลำตัวไป
โอ้ดูครับเอาครับ ชักจะยุ่งครับตอนนี้ครับโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับเฮอร์คิวลิสครับ
เอาเว้ยหมัดหมัดโดนหน้าครับมีเสียว
เออเดมเจอศอกของทางด้านเฮอร์คิวลิสสวนคืนไปเหมือนกันครับกอดเอาไว้ก่อนครับโอ้โห
ขวาเต็ม ไม่โดน
หวาดเสียวครับกองเชียร์ของเฮอร์คิวลิสครับไปติดอยู่มุมนั้นครับ
โอ้โหเอาครับเจอหมัดไปชุดใหญ่ๆเหมือนกันครับทางด้านเฮอร์คิวลิส จะรอดพ้นจากยกนี้ได้หรือไม่เอาแล้วครับแม่กรรมการเตือนแล้วครับว่าเฮอร์คิวลิสนี่หนีมากไปครับ เออเดมยังลุยต่อ โอ้เอาแล้วครับ แบบนี้นี่อีกหนึ่งนาทีครับจะมี พลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับเอา ลุยต่อต่อยมาตัดลำตัว โอ้แต่ว่าวันนี้ครับทางเฮอร์คิวลิสก็ โดนแล้ว เหมือนจะไปครับแต่ว่าก็ยังอยู่ได้ครับ โอ้แล้วแชมป์เองก็ ไปกดดันตัวเองมากไปครับไป คือเดินตลอดนะครับไม่ได้มีแผนอื่นครับ เรียกง่ายๆว่าต่อยแบบหน้าเดียวครับทำให้ เฮอร์คิวลิสเนี่ยดูโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดครับแม่
แต่นี่ครับคือเอาครับถีบได้ครับเข่าลอยคืนมาครับ
เอาเออเดมเออเดมไปพยักหน้าทำไมเล่า
พยายามชักชวนให้เดินหน่อยครับแต่เฮอร์คิวลิสแก น่าจะฟังไม่ออกครับจะไม่สนครับจะถอยครับต่อยมาดึงหลบ ช่วงท้ายครับ มีไหมครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
หนีสวยฮะจังหวะนี้ ผมมองว่า ยกนี้เนี่ยเออเดมก็น่าจะชนะแหละยกที่แล้วเนี่ยคิดว่ากรรมการให้ คะแนนไปทางเฮอร์คิวลิสเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันเนาะ การออกอาวุธอะไรอย่างนี้นะ เออทางเออเดมอาจจะออกอาวุธไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะไม่แม่นนะ แต่ทางเฮอร์คิวลิสแม่นกว่านะครับเออ คะแนนมันเลยเป็นอย่างนั้นนะสวัสดีครับผมคุณ คุณเทคโนครับอ่า อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งห้ายกนะครับผม ก็ดูแล้วนะครับ ทางเฮอร์คิวลิสนะครับต้องยอมรับเลยว่าไฟนี้รับเรื่องของระบบป้องกันตัวถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีมากๆเลยนะแต่ว่าความอึดผมว่า ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ คือยกสี่คือหมดแล้วอ่ะ <laughs> คือยกสี่คือหมดแล้วอ่ะเฮอร์คิวลิสแต่ถ้าไปเจอพวกแบบอึดๆกว่านี้อ่ะเออพวกที่แบบ ออกอาวุธเรื่อยๆอ่ะไม่เหมือนเออร์เดมที่ว่ามัน ติดเล่นไปหน่อยอ่ะมึงเสือกมาติดเล่นตอนยกสุดท้ายไอ้ห่า ไม่เข้าใจ คือคือสังเกตเลยเออร์เดมเนี่ยก็ออกอาวุธดีแหละแต่มันมึงติดเล่นไปอ่ะเออ คะแนนก็น่าจะไม่รอดนะครับอ่าสองต่อหนึ่งเสียง นะ ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบเจ็ดอ่าสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ดประมาณนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ สองต่อหนึ่งเสียงแน่นอน